สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับพี่ไฟครับ
สวัสดีครับ
เอ่อสวัสดีครับวันนี้ขอเชิญน้องๆมาพบกับเอ่อ คณะวิทย์วะนะครับปีหนึ่งครับพี่ไฟครับเข้า
อัดเสียงทำไมวะ
อ้าวได้ทำได้เท่
อ๋อ
แบบดูอินเตอร์เลย
เออ
เออ
เท่ว่ะ
อันนี้ครับพี่ไฟคณะอิเล็กใช่ไหมครับ
เออวิศวะเออ
วิทย์วะอิเล็กครับ อ่า
สวัสดีครับน้องๆเป็นไงครับสบายดีไหมครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยว
เป็นคลิปที่เมาไอ้
ที่เราคุยกันตลอด
เฮ้ยไม่ใช่ฮะเออก็วันนี้พี่เจ้าของบล็อกนะครับบล็อกแปลวีฟรีแวร์นะครับโอ้ยเท่เหรอ
เออ
เดี๋ยว
คนหล่อเลย คิดได้ไงเนี่ยไม่คิดไม่ได้เลยแปลวีปีแวร์เหี้ยเนี่ย
เอาแล้วก็
เออเป็นเว็บเว็บแบบประมาณเด็กดีดีกว่าเออ
เออไม่ไม่เด็กดีว่ะเออไม่ได้ได้
พูดเออสวัสดีครับโอ้
เออ อันนี้ผมจะขอสัมภาษณ์เรื่องถึงประสบการณ์รับตรงของพี่หน่อยครับ
โอ้ครับผม
ครั้งแรกผมครับสิบหก
เออพี่พี่เป็นไงบ้างครับประสบการณ์รับตรงครับยากไหมครับ
อืมมันเป็นอะไรที่ ต้องมีประสบการณ์ต้องใจนิ่งๆแอดมิชชั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เข้ารอบไหนครับ พี่พูดเรื่องรับตรงเลยครับ
แม่เป็นมุกอีกเหรอโอ้ยมุกทำลายชีวิต
แม่งล้ำลึกจริงๆครับ
เออยอด
อ่ารอบรอบแอดพี่ได้คะแนนโอเน็ตเท่าไหร่ฮะ
โอเน็ตไม่ถึงครึ่งอ่ะ ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้
แอดที่แรกเขาก็ไม่รับหรอกครับ
ทีแรกเขาก็ไม่รับได้
กดแอดหลายๆที
เออมันไม่ใช่เป็นบุ๊กฮะแอดที่แรกเขาไม่รับด้วย เอาสาระดิฮะ
เออ
เออ
คลิปนี้ไม่ลงใช่ไหม
เอาลงเลยเอาลง
เฮ้ยจะมีใครมาดูคลิปอย่างเงี้ย
เออก็เอาเรื่องเรื่องแอดมิชชั่นครับ
เออ
เออเพื่อพี่ไฟฮะพี่ไฟนี่ แกะแพดได้ได้เท่าไหร่ฮะเอาแกะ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 
กัดได้สองร้อยยี่สิบกว่า
โอ้ยเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย
เออหมาบ้านผมก็ทำได้ครับ
แหม
เออกูไม่ใช่หมาบ้าน
มีมีเสียงอะไรนะโวยวายจากข้างนอกเลย
เสียงนกเสียงกาไม่สนใจ
เออ เอาครับเราแล้ว พูดถึงคะแนนแพทหนึ่งแล้วแพทคณิตศาสตร์ครับ
ได้สี่สิบสอง
โอ้น้อยนะครับ
อืม
แต่ก็เยอะเหมือนกันเยอะ
จริงๆมันเต็มห้าสิบแล้วแพท
โอ้รู้สึกสามร้อยไม่ใช่ครับ
ได้ไปถึงหนึ่งในหกเลย
เออ แล้วแล้วแพทสองนะวิทยาศาสตร์ครับ ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบโอ
อืม้
เก่งนะครับเนี่ย
ฟุกครับไม่ได้อ่านหนังสือเลยตอบมั่วแล้วถูกว่ะ
เอาแล้วสุดท้ายแพทวิศวะฮะ
ร้อยสิบเจ็ดครับ
โอ้
เฮ้ยตอบถูกครั้งแรกเลย
นี่นะครับ
โอ้ยมึงครั้งแรกได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ ร้อยสิบเจ็ดนี่ไม่ใช่น้อยนะฮะ
ครั้งที่สองอะกูลดลง
อืม
แล้วแล้วแล้วรู้สึกยังไงกับการที่เป็นศิษย์กลายมาเป็นนิสิตของลาดกระบังครับ
โหมันเท่มากครับ
เท่เลยฮะ
ใส่ชุดใส่เนคไทใส่กางเกง
ที่เบาโยกห้าคืนนะ
ขาก็บอกไปเรียนเงี้ยมันเท่ครับชุดเครื่องแบบนี่มันเท่จริงครับ
ภูมิใจไหมฮะ
ภูมิใจครับแต่เพื่อนผมไม่ยอมใส่ครับ
เออ
ชั้นเชียวมึงอะ
อ่าละ
คลิปนี้โดนแบน จากสถาบัน
ทางร้านทางร้านวันนี้เปิดเจอไอ้เหี้ย
เออเราเรามาขอความรู้ให้น้องๆเนี่ยเรื่องประสบการณ์การสอบสัมภาษณ์ครับจะเป็นแบบ
จริงๆน่าจะอัด
จะ
นี้
ประสบการณ์การสอบสัมภาษณ์ครับ
ประสบการณ์เสียว
เออ
ของเด็กแอดมิชชันนะว่ามันน่ากลัวขนาดไหนครับ
โอ้ เดินไปยิ้มยิ้มครับห้าทีก็จบ เขาไม่ถามอะไรหรอกยังไงเขาก็รับ
เขาถามอะไรบ้างไหมฮะ
เขาก็ถามว่าอะไรประมาณแบบพ่อทำงานอะไรเออถาม
ถามพ่อมึงตายเออ
อ๋อ
ว่าเนี่ยทำไมถึงคิดจะมาเข้าวันนี้แบบคำถามคลาสสิก
อ่า ครับแล้วแล้วรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมครับตอนนั้น
เออก็ไม่ตื่นเต้นแล้วครับ
รู้สึกจะได้ได้ข่าวมา
ผมผมมาสายครับ
เออได้ข่าวมาสายครับ
โดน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 เขาว่าโดนเขาถามครับ
โอ้ยมีโรนัลดิโญ่เอาดิ
ว่า
เขาถามว่ามาทำอะไร
อ่า
ออกมาสัมภาษณ์เอ้านึกว่าเออเขาบอกว่าเอ้าเพิ่งมาเหรอ
เออ
เขานัดแปดโมงครึ่งครับ
ครับ
ผมไปถึงสิบโมงกว่า
โอ้
เฮ้ยนี่เรื่องจริงวะเนี่ย
จริงครับ
โอ้พี่
เขาครูข้างหน้าก็ถาม
เออ
มามาทำอะไร
เออ
เออก็ตอบอ๋อมามามาสัมภาษณ์ครับ
ครับ
ตอนแรกพี่ข้างหน้าแบบนึกว่าแบบสัมภาษณ์แล้วเสร็จแล้วไง
เออ
พี่เขาก็แบบมารับ
เออ
ผมเลยต้องแยกตัวไป
โอ้
ว่าผมยังสัมภาษณ์ไม่เสร็จผมเพิ่งมา
เป็นผมผมไม่รับแล้วนะเนี่ยเอาแล้วขอบคุณมากครับพี่ไฟฮะพี่ไฟอีเล็กนะครับ
เออ ครับผม
ปีหน้าปีสองครับ
ครับปีนปีหน้าเข้าไปหนึ่งไป
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ไม่มีหน้าไม่น่าเรียกชื่อเลยนะ